ส่องเลขใบ cert จี ไอ เอ แหวนคุณผู้หญิงนะคะ เลขใบ cert จี เอ ค่ะ หนึ่งสี่ห้าเก้าห้าศูนย์เจ็ดสี่หกแปดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบ cert จี ไอ เอ นะคะ เลขใบ cert ที่สองเมื่อสักครู่ก็เป็นเลขนี้นะคะ เดี๋ยวส่องเพชรคุณเอ่อเช็คเพชรคุณผู้ชายนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นใบ cert จี ไอ เอ แล้วก็ใบรับประกันร้านสองใบค่ะ โอ้ยพันปอน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสักครู่นะคะ